สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เรายังอยู่กับ CYMA นะครับ ตัวนี้เป็น CYMA CM.707 นะครับ CM.707 ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ CYMA ซึ่งผมก็ เพิ่ง ได้สัมผัสครั้งแรกเหมือนกัน ก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วเราทำรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีในคอมเมนต์บอกว่าทำรีวิวให้หน่อย นี่ข้ามมาเป็นเดือนเลยนะ ขออภัยด้วยนะ งานเยอะมากนะ ช่วงที่ผ่านมาของก็ลงแบบ โอ้สเปคหน้าอาร์มอาร์มี่ปืนสั้นปืนยาวนะครับ มากันครับข้างช่วงที่ผ่านมามันเป็นกระแสของปืนจอห์นวิกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มเบาบางกันลงบ้างแล้ว แล้วก็ เราก็มาทยอยเก็บรีวิวของปืนที่ไม่ได้ทำรีวิวไว้นะครับ CM.707 เปิดมาได้ได้ได้ตามหน้ากล่องเลยนะ เปิดกล่องมา มันจะมีอ่ะกล่องจะค่อนข้างใหญ่และยาวนะครับ ใหญ่และยาวเมตรกว่าๆเอ่อ แกะกล่องมามันก็จะมีตัวปืนนะครับ ตัว แม็ก speed loader แล้วก็ลูกกระสุน นะแล้วก็คู่มือ นะครับ ทีนี้ ตัวตัวภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืนออกมาให้ดูนะครับ ตัวภายในกล่อง เรามาดูตัวปืนกัน อันดับแรกเลย แม็ก speed load นะครับ กระสุนทดสอบประมาณ สองร้อย นัด ประแจหกเหลี่ยมสำหรับขันนะครับ ขันปืน แล้วก็คู่มือนะฮะ แล้วก็ตัวปืนนะครับ เอาโฟมบล็อกตัวนี้ออกก่อน ตัวปืนใหม่ฟึบ นี่ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ แส้ นะครับทำความสะอาดแล้วกล้อง ในกล่องหมดแล้วนะครับ ตัวปืนค่อนข้างสวยงาม หน้ากล่องบอกมีสีทรายด้วย แต่รอบนี้ที่ของเข้ามามีแต่สีดำนะครับ เป็นน่าจะเป็นล็อตแรกรอบแรกที่เข้ามา อันดับแรกเลยนี่ครับปลอกลดแสง Motion Brake ของเขาค่อนข้างสวยนะครับ ตัวท่อบาเรลก็ มีร่องนะครับเซาะร่องกลีบมะเฟืองมาให้สวยๆด้วยนะฮะมีรางติดอุปกรณ์เสริมใส่ไฟฉายเลเซอร์ใส่อุปกรณ์เสริมได้นะฮะทั้งซ้ายและขวานะครับ ซ้ายและขวา คันหลังสวยมากเลยตัวนี้ นี่ครับ โอ้โหคันหลังทรงแต่งด้วยนะฮะมีองศาในการพับไปด้านหลัง ราง ยี่สิบ มิลติดอุปกรณ์เสริมติดกล้องอ่ะอ่าเป็นรางแบบยกสูงนะครับรางแต่งมาให้ เอ่อมีอะไรอีกอ่าตัวนี้เป็น safe นะครับ safe ลองใส่แม็กดูแม็กเป็นแม็กแบบ โหลดลูกออกจากด้านหน้านะครับ นี่เลยแม็กทรงสามศูนย์แปดเนาะ hop up ปรับตรงนี้นะครับ นี่ hop up มีหมุดสำหรับใส่ขาทราย ซึ่งขาทรายกับกล้อง scope ไม่แถมมานะครับ <laughs> ไม่แถมมา อันนี้คือ จากโรงงานมีตามนี้เลยนะ แล้วก็มี speed loader โหลดลูกเข้า magazine ราคาปืน หกพัน บาทเองครับเพื่อนๆครับ ถูกมาก เฟรมปืน นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ โพลิเมอร์นะ พันท้าย พันท้ายแต่งค่อนข้างสวย นะ พันท้ายแต่งค่อนข้างสวย กดปุ่มตรงนี้ครับ ปึ๊บ พับท้ายได้ ก็จะคล้ายๆกับปืน เอ็ม บี ศูนย์แปด ของเวลนะ พับท้ายได้ ด้ามจับ ด้ามจับ นะฮะ ด้ามจับกระชับมากนะฮะ คล้ายๆด้ามจับทรง เอ็ม โฟร์ เลยนะครับเนี่ย กิฟจับ ให้ความรู้สึกจับแล้ว ถนัดมืออะเพื่อนๆครับ มีร่องให้ด้วย ร่องนิ้วให้ด้วย มีโอบนิ้วให้ด้วยนะฮะ โอเค นะ ขออนุญาตนะ อื้อหือ แข็งพอสมควรเลย ติด ติดลิ้นแม็กนะครับ เหนียวไกลไม่ได้ ถ้า ถ้าลูกหมดก็คือจะเหนียวไกลไม่ได้นะฮะ อ๋อ ขออภัย ขออภัย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ติดเซฟ ติดเซฟ ขออภัยผมพูดผิด โอเค โอเค นะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะครับตัวนี้ พันท้ายพับได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาหากล้องใส่กัน เราไปดูน้ำหนักกันก่อนครับ ตัวปืน รวมแมกกาซีน ผมเตรียมกล้องเล็งไว้ละ รอละ วันนี้เราทำรีวิวเป็นปืนไรเฟิลหมดเลยนะครับ
สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สามห้า สามโลครึ่งอ่ะ เออ สาม สามโลครึ่งครับเพื่อนๆครับ สามโลกว่าๆน้ำหนักก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ กำลังดีสำหรับปืนทรง ไรเฟิลตัวนี้นะครับ scope ก็เหมือนเดิมครับ มีหลายยี่ห้อมากนะในไทย อย่างตัวนี้ผมเป็น scope ยิงเร็วแบบ Vision King นะครับ มีราง คือ scope ยิงเร็วเนี่ยมีขาจับกล้องเท่ๆแบบนี้มันเลยนะ ตัว สามพัน บาทนะครับ ของ Vision King ตัวเนี้ย ก็เป็นแบบ ใส่เข้ามาอย่างนี้ ก็ได้นะฮะ ตัวปืน หกพัน นะไม่รวมกล้องนะครับ หกพัน ก็จะได้ตามต้นคลิปวิดีโอที่ผมเปิดกล้องมาแล้วมีเปิดกล่องมาแล้วมีอะไรบ้าง แต่อันนี้ผมแค่เอา scope ที่มีในร้านนะครับ มาติดให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ เบื้องต้นประมาณนี้ โอ้โห เท่เลย scope ตัว สามพัน หรือ นะครับ จะเป็น scope scope มันก็มีราคาตั้งแต่ เก้า แปด เก้าร้อย จนถึงหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่สำหรับงาน Airsoft หรือ บี บี กันตัว สองสามพัน นี่ก็กำลังดูดีนะ อันนี้เป็น scope แบบยิงเร็วนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตหมุนขาออกก่อน ถ้า เราจะใช้ scope แบบ ทรง ซูมไกล หน้าใหญ่ สี่สิบ มิล ตัวซูมไกลนะ คำว่ายิงเร็วคือยกแล้วปุ๊บเห็นในตาปั๊บเลยอย่างนี้นะครับ เป็น scope ยิงเร็ว แต่นี่เป็น scope แบบยิงซูม โอเค อย่างนี้ ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้ก็เท่ดี ราคาปืน หกพัน scope ตัวนี้ สองพันแปดร้อย นะครับยี่ห้อ Sniper รอๆอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวไปหยิบขาทรายสักตัวก่อนขาทรายเอาเป็นขาทราย King Arm ก็ได้กันนะ แบบใส่ง่ายๆอย่างนี้ ขาทรายเหล็กนะครับ King Arm พันสามร้อยห้าสิบบาท ตัวละพันสามร้อยครับตัวนี้ มันมีแบบพลาสติกก็มีนะตัวสี่ห้าร้อยก็มีนะครับ อันนี้เป็นขาทรายโลหะนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ให้ดู ขาทรายนี้ตัวพันกว่าบาท แบบเท่ๆอย่างนี้นะ หมุนน็อตตัวนี้ครับคลายน็อตตัวนี้แล้วก็บีบ เดือย เอามาจับเข้ากับหมุดตัวนี้ครับ ตัวนี้ นี่ เราพับไปข้างหน้าใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะพับไปข้างหน้าก็อย่างนี้ มันจะมี นี่ครับขาซ้ายมันจะมีหมุดล็อกนี้ ซ้ายขวาเราเอามาเข้าตัวนี้ แล้วก็กดครับกดแนบยันครับ เอามือหมุนตัวนี้นะฮะเอาขันน็อตยัน ได้แล้ว แล้วก็อัดให้แน่นนะครับ แบบนี้ครับ ขาทรายรุ่นนี้ปรับระดับปรับระดับได้อีกกดตรงนี้นะครับ แบบนี้นี่ครับ โอ้โห จะเท่ไปไหน scope สองพันแปดขาทราย พันสาม นะครับ scope สองพันแปดขาทรายอีกพันสาม ตัวปืน หกพัน ราคาตัวปืนนี่คือยังไม่รวมส่งนะครับราคาตัวปืน หกพัน บาทเดี๋ยวให้กล้องค่อยๆแพลนดูนะ หกพัน บาท ค่าขนส่งสามร้อยสามสิบคิดอยู่สองร้อยห้าสิบลูกปืนหนึ่งถุง สี่พัน นัด ศูนย์จุดสองศูนย์ สองร้อยห้าสิบ นะครับเบสคือตก หกพันห้าร้อย บาท ปืน รวมส่งแล้วก็ลูกกระสุนปืนอีกหนึ่งถุง นะครับในส่วนนี้คือปืนกับลูกกระสุนนะฮะขาทรายนะครับขาทราย บวกไปอีก ขาทรายโลหะเนาะ หนึ่งพันสามร้อย บวกกล้องไปอีก สองพันแปดร้อย อันนี้ตัวอย่างตามคลิปนี้ไอ้ตามตรงนี้ที่เห็นนะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ครับเพราะว่าแพงสโคปกับขาทราย <laughs> ตัวปืนมันเท่จริงนะมีไม่เยอะด้วยบอกก่อนเพื่อนๆผมมาแค่สี่ตัวเองลังเดียว นะครับ อันนี้คือตัวอย่างถ้าสโคปตัวเมื่อกี้ ก็เมื่อกี้หมื่นกับหกร้อยบวกไปอีกสองร้อยตัวนั้นแพงกว่านะครับตัวสโคปยิงเร็วเนาะมันก็จะเป็น ของ N เอ่อเป็นทรง เอ็น เอส ยี่ห้อ Vision King นะครับสโคปของผมตัวเมื่อกี้ ลองประกอบกับขาซ้ายดู เผื่อเพื่อนๆจะชอบทรงนะครับ ฟึบ อ่ะ นี่ ประมาณนี้ รางด้านข้างนี่ชอบมากเลยเพื่อนๆครับ เอาไปฉายเลเซอร์ใส่เข้าไปก็ได้ หรือจะติดเป็นเลเซอร์เขียวเลเซอร์แดงชี้เป้าได้หมดนะครับได้หมดตัวนี้ นี่คือตัวอย่างนะครับ เลือกขาซ้ายที่ใช่เลือก scope ที่ชอบ คุณคุ้นไหมคำนี้ในช่วงนี้นะ <laughs> วันนี้เราถ่ายคลิปดูกันคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากนี้ไปหาก ของเข้ามาในรอบหน้าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคามีการปรับขึ้นในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินนะครับ ค่าภาษีอากรนำเข้าอะไรพวกนี้ คนนำเข้าเขาจะประเมินราคาแล้วก็แจ้งราคามาอย่างผู้ขายอย่างผมเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นลงตามช่วงเวลาปีนะครับ แต่อย่างวันนี้ตัวปืน หกพัน นะครับ ในล็อตที่ผมขายรอบนี้ แต่รอบหน้าอาจจะขึ้นมา หกพันสองร้อย หกพันห้าร้อย เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เพื่อนๆท่านใดที่ชอบตัวนี้หรือชอบ scope หรือชอบทั้งหมดที่เรา ได้ทำคลิปวิดีโอนี้ก็แคปหน้าจอ แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นครับ เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอดไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ ก็แคปหน้าจอแล้วก็แจ้งเข้ามาว่าสนใจตัวปืน สนใจปืนขาทรายนะครับ หรือว่าจะเอาปืนกับกล้อง ตัวนู้นตัวนี้แจ้งเราได้ เดี๋ยวจะมีแอดมินแนะนำให้นะ เพียงแต่เพื่อนเพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอ นะครับ มันจะมีลิงก์ปรากฏขึ้น หรือใคร ไม่รู้ว่าจะแอดตรงไหนนะครับ ไปที่ ไลน์ เพิ่มเพื่อนพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ค้นหาจาก ไอ ดี ไลน์ ใส่เครื่องหมาย แอดนะครับ A at นะครับ เครื่องหมาย แอด อะ at sign at เอ็ม โฟร์ บี บี Gun Shop at M เลขสี่ B สองตัว B B G U N กัน S H O P Shop นะครับ ก็อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ ของที่ร้าน ใครอยากได้ปืนผ่านระบบผ่อนชำระก็ไปกดสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ ทางร้าน ไปเปิดขายใน Lazada และ Shopee แล้ว บางคนก็กดตัดผ่านบัตรเครดิตมานะครับ กดผ่อนเข้ามาทาง Lazada กับ Shopee ก็ ซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านเก็บปลายทางก็ซื้อผ่าน Shopee ได้เหมือนกันนะครับ ทางร้านก็มีเปิดให้คุณลูกค้าสั่งซื้อกันได้แล้วอ่ะโอเค เรามาดูในเรื่องของ ความเร็วกระสุน เมื่อกี้น้ำหนักตัวปืนนะ ปืนเปล่าอยู่ สามพัน สามพันสามร้อย ประมาณนี้นะฮะ ลองดูกันว่าถ้าเป็นอันเนี้ย แบบเต็มๆเนี่ย มันจะหนักเท่าไหร่ ตัวปืนเปล่าๆหนักอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ อันนี้ก็หนักอยู่ สี่หนึ่งห้า ประมาณ สี่โลสอง ตีไปนะครับ ประมาณนี้ ประมาณเอานะครับ ก็ จะได้รู้น้ำหนักกัน ความยาวตัวปืนนะครับ เผื่อใครจะไปหาซื้อกระเป๋าใส่ อันนี้ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่า พับท้ายได้ไงเพื่อนๆ ใช้กระเป๋าทรง แปดสิบ ก็น่าจะได้นะฮะ แต่เอา ความยาวมาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบไหม
ร้อยสิบเก้า
ประมาณอ่านร้อยสิบเก้าหรือประมาณสักสี่ฟุตไม่เกินนี้นะร้อยสิบ ร้อยสิบเก้ากระเป๋าเมตรยี่สิบ ใบยาวสุดที่มีสองชั้นข้างหน้าเป็นข้างหน้าเป็นหนึ่งเมตรข้างหลังเป็นอ่าร้อยอ่าเมตรยี่สิบนะครับไซส์นั้นได้แต่ถ้าเกิดพับอ่ะเรามาดูพับ ถ้าพับจะเหลือเท่าไหร่
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองกระเป๋าใบหนึ่งเมตร ขนาดหนึ่งเมตรใบแปดร้อยห้าสิบนี้ซื้อใส่ได้นะครับ ใบ แปดสิบเซนยังไม่ได้เพราะนี่เก้าสิบสองเนาะหนึ่งเมตรประมาณนี้นะครับโอเค เพราะว่ามันมีกระเป๋าผ้าขายเนาะ มันจะมียาวแปดสิบยาวหนึ่งเมตรยาวเมตรยี่สิบที่เรามีนะครับก็อันนี้เผื่อใครไปหาซื้อกล่อง solid case อะไรพวกนี้มาใส่ก็ค่อยว่ากันโอเคต่อไปเป็นเรื่องของความเร็วกระสุนนะครับแล้วก็จบคลิปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ลูกกระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ ที่เป็นลูกกระสุนขนาดมาตรฐานนะครับใช้ในการทดสอบเราจะได้รู้ความเร็ว จากโรงงานมา ในเรื่องของของแต่งภายในอะไรพวกนี้ บอกตรงๆยังไม่มีนะเพราะเป็นปืนใหม่นะครับ แต่ไม่แน่แหละในอนาคตก็อาจจะถ้ามีกระแสตอบรับที่ดีนะครับทางเราก็อาจจะสั่งให้ทำพวกของ ซี เอ็น ซี มาขายค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ครับ Speed Loader Magazine โหลดยังไง ใส่ตรงนี้ ผมก็ใหม่มากนะครับสำหรับปืนเจ้าปืนตัวนี้อ๋อโอเคครับ ก็คือใส่ตรงตรงตรงไปตรงนี้ได้เลยเนี่ยลูกมันก็จะกรอกลงแบบนี้ ถ้ากดไม่ลงอย่างนี้คือเต็มแล้วนะครับประมาณสามสิบนัดนะครับ ประมาณนี้ไม่เกินสามสิบนัด โอเค กลับด้านถ้าเอาลูกกระสุนไปด้านหน้าก็ว่าเสียบทำไมไม่เข้า โอเคมาครับ ฟึบ เท่มากเลยนะฮะบอกลดแสงทรงบาเลตเพื่อนๆครับไม่ต้องแต่งแล้ว จริง ห้าร้อยยี่สิบเก้าผมว่าผมไม่มีอะไรจะแต่งแล้วนะห้าร้อยบวกนี่คือไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ วันนี้ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยเข้าสองนัดนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเข้าสองนัด ต้องเวลาดึงคือสปริงมันค่อนข้างแข็งนะเวลาดึงคือดึงให้ทีให้สุดนะฮะแบบเนี้ยให้มันล็อกแล้วค่อยป้อนกลับตัว safe ใช้งานได้นะครับ ดันไปด้านหลังไกจะ safe นะครับปลด safe ดันไปด้านหน้า ยิงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ห้าร้อยสามสิบสามอ่ะ ไม่ต้องแต่งนะครับบอกตรงไม่มีของแต่งตอนนี้นะแต่ตอนเนี้ยเดิมๆจากโรงงานมาแรงขนาดนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น โคตรแรง พี่นัทแคปหน้าจอให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงโพสต์ให้ใน Facebook เนาะ Facebook ที่ร้านนะครับห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับหรือช่างยนต์ บี เอ็ม โฟร์ นะครับห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปาง by ช่างยนต์ เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางอ่านะครับเพจใหม่ของเราอีกแล้วครับท่าน Facebook แอดมินบอกเหนื่อย แอดมินตากล้องบอกเหนื่อย คือ Facebook เนี่ย มันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ มีระบบ เอ ไอ ตรวจสอบ บางทีก็มีคนกด report บ้างนะครับ ก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือเรา ไม่ได้ไปขายของใน Facebook นะครับ ความหมายคือผมไม่ได้โพสต์ใส่ราคาหรือโพสต์ขาย ผมเนี่ยถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็เอารูปปืนไปลงนะครับ แล้วก็แจ้งข้อมูลขนาดน้ำหนักความยาวอย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่มันก็จะโดน เอ ไอ ตรวจสอบนะครับว่า เราเนี่ยทำผิดกฎมาตรฐานชุมชน แล้วก็โดนปิดเพจอยู่บ่อยๆนะครับ อย่างล่าสุดเพจที่บินไปก็ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ บินไปแล้วนะฮะ คนไลค์ก็เยอะอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเปิดใหม่ได้ เราเชื่อว่าทุกท่านติดตามเรานะครับ ก็ เพจใหม่เราทิ้งลิงก์ไว้ตรง description นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ code ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อนๆเข้าไปกดติดตามใน Facebook ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงรูปปืนตัวนี้ให้ ก็เหมือนคนเจ็บไม่จำนะครับ เปิดเพจใหม่ <laughs> เปิดเพจใหม่ก็ลงรูปปืนเหมือนเดิม <laughs> คือมันก็ต้องถ่ายรูปโชว์เนาะ เพราะเพื่อนๆจะต้องได้เห็นว่าเราแต่งเป็นยังไงผลงานเราเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่เมตตาที่กดติดตามกดไลค์เรานะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงรูปให้ด้วยนะ คลิปวิดีโอก็ผ่าน YouTube เนาะ และเรื่องช่องทางการติดต่อช่องทางการสั่งซื้อก็นะครับ สั่งทาง ไลน์ นะครับ สั่งทาง Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยว inbox คุยกัน วันนี้ช่างยนต์ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ผมคิดว่าข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะ ในเรื่องของขนาดนะ น้ำหนักแล้วก็ความเร็วกระสุน วันนี้ช่างยนต์ลาไปก่อนแล้วครับผม กับ CYMA CM.707 ตัวนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ